ชาวราศีเมถุนนะฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะ ดวงชะตานะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองนะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการ <coughs> เรียกว่า รายรับรายจ่ายนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ พอจะหมุนพอจะช็อปพอจะใช้ พอจะแก้ปัญหาพอจะเคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญได้นะฮะ โดยเฉพาะในช่วง กลางกลางสัปดาห์ถึงปลายนะฮะก็จะมีข่าวดีเรื่องของเงินทอง อย่างน้อยถ้ามีเรื่องติดขัดก็จะแก้ได้ ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลหรือไม่สบายใจนะฮะหรือเรื่องที่วิตกนะครับข้อดีคือมันจะมีวิธีจัดการกับปัญหาได้ในท้ายที่สุดทุกเรื่อง นี่คือจุดเด่นนะครับ หมู่ดาวต่อมาครับในระยะนี้สิ่งที่เห็นและเด่นชัดนะครับคือคนนะฮะ ช่วงนี้มันมีข้อดีคือวานให้ใครช่วยเหลือได้นะครับ คนพอจะแก้ปัญหาหรือไหว้วานให้ช่วยครับคนในที่นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารหรือแม้แต่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่สามารถช่วย ในเรื่องที่เราขอได้นะครับฉะนั้น ก็ให้สบายใจตรงที่ มันพอจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นหน่อยแต่ว่าถ้าจะไม่ต้องวานให้ใครช่วยโอเคสำเร็จนะครับ พอวกมาดูเรื่องของการงานครับ ในช่วงนี้ หมู่ดาวการงานดาวพฤหัสโคจรทับอยู่นะครับมันส่งผลให้มีผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็มีโปรเจกต์ที่เราทำแล้วไม่มีปัญหาสามารถแก้ได้นะครับ นี่คือจุดเด่น ข้อดีนะครับว่าไปนะระยะเนี้ย ถ้าใครที่มีเรื่องกังวลหรือร้อนใจนะครับมา เดี๋ยวปัญหานั้นๆนะฮะมันเคลียร์แก้ได้สำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะว่า ถ้ามีปัญหาอะไรที่แบบไม่สบายใจจริงๆนะครับแล้วมันมีไม่มีใครจะช่วยเลยนะครับ ตัวเราเองเนี่ยนะฮะสามารถจะคิดเคลียร์แก้ได้ในท้ายที่สุดนะครับนี่คือจุดเด่นนะฮะฉะนั้นก็ให้ดีตรงที่เรารู้ดวงก็คือรู้เหมือนดูหนังรู้เหมือนสปอยหนังนะฮะเออว่า มันมีดวงที่แก้ปัญหาต่างๆในท้ายที่สุดในทุกเรื่องนะครับ ปัญหาบางอย่างเราก็รู้สึกเออมันยากจังหนักจังให้รู้เรื่องนั้นแหละนะครับโอเคแก้ได้นะฮะ ผมวกมาดูแปลว่าเรื่องงานหรือภารกิจต่างๆให้สบายใจได้นะว่ามันมีความคืบหน้าภารกิจนะครับแก้ปัญหาได้แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา เจองานที่คนอื่นเขาเดือดร้อนขอความช่วยเหลือก็มีนะครับไม่ใช่ว่าแค่ เราเคลียร์ของเราเองนะครับคนอื่นเดือดร้อนเราสามารถช่วยเหลือได้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือวาจาเด่นพูดคุยนะครับวานให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาได้ไม่พอพูดคุยค้าขายโน้มน้าวใจใครอ่าโอเคครับถ้าจะเป็นต้องโน้มน้าวใจใครต้องขายงานต้องแก้ปัญหาหรือต้องแก้ตัวนะฮะเออเรื่องอะไรที่เราต้องพูดเองนะเรื่องน่าสำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่นคือไหวพริบดีนะฮะ ข้อดีอีกประการคือเรื่องของ ผมเรียกโชคลาภนะครับอ่ามันมีดวงมีโอกาสมีโชคลาภนะ โชคลาภความสำเร็จครับมีเข้ามานะฮะแต่ข้อดีข้อสำคัญคือโอ้ข้อดีเยอะนะว่าไปสังเกตไหม ถ้าเป็นไปได้ครับ มันมีความเฮงนะครับเฮงมัน บางทีมันเหนือกว่าเก่งนิดนึงตรงที่เก่งนี่คือเราต้องพยายามทำอะไรด้วยตัวเองฮะสุดท้ายสำเร็จ แต่ข้อดีความเฮงคือ บางทีเราเจอทางตัน หรือทางออกไม่เจอนะครับหรือหาทางแก้ปัญหาไม่ได้ อยู่ๆก็มีปัญหาเอ้ยอยู่ๆก็มีคนมาช่วยแก้ปัญหา อยู่ๆปัญหาก็เล็กลงนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเออ โอเคนะครับอันนี้ผมดูภาพกว้างทั้งหมดเลยนะ ยังไม่ได้เจาะลึกนะครับถ้าเจาะลึกเรื่องของเงินนะมันมีรายจ่ายฉับพลันมาแต่ก็หมุนแล้วก็แก้ได้อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ แล้วก็มีดวงผู้ใหญ่เมตตาเผื่อเพื่อนๆจะเป็นต้องให้ผู้ใหญ่คนไหนนะครับช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเมตตาก็สามารถทำได้นะครับ ระวังป่วยไม่สบายอันนี้ต้องระวังเพราะว่าบางทีมันก็ห้ามยากนะครับ อาจจะใช้ร่างกายเยอะ หรือว่าเจอฝนเจออะไรคือแบบทำให้ป่วยไม่สบายต้อง safe safe นะครับนี่คือสิ่งที่เตือนแล้วก็ ช่วงนี้ มุมดาว มันมีคนเฒ่าคนแก่นะครับหรือว่าผู้ใหญ่มากๆนะฮะ พอจะพึ่งพาได้เผื่อเพื่อนๆมีเรื่องอะไรที่จะจำเป็นต้องพึ่งพาผู้ใหญ่บางท่านนะฮะหรือคนที่เคยช่วยเหลือสามารถกลับมาช่วยเหลือเราได้อีกนะครับโอเคนะครับ ระยะนี้ระวังความฝันนะครับระยะนี้บางทีฝันไม่ค่อยดีหรือฝันอะไรแปลกๆนะครับเราจะรู้ไว้ว่าโอเคช่วงนี้มันเป็นจังหวะดาวนะครับ ก็แก้ได้แก้ตามความฝันไปนะครับแล้วก็ ประการต่อมาช่วงนี้เสน่ห์แรงดาวศุกร์คือดาวความรักนะฮะโคจรในตำแหน่งปทุมเกณฑ์แปลว่าเกณฑ์เหมือนปทุมคือดอกบัว ช่วงนี้ถ้าดาวประจำตัวเรานะครับมันเด่นหรือก็ดาวความรักเด่นนะฮะหรือดาวเสน่ห์แรงนะครับ ฉะนั้นจะพูดคุยเรื่องสำคัญถ้ามีปัญหาเรื่องก็ตามจะช่วยเหลือกันและกันได้ดี หรือมีความคืบหน้าในคนที่เราคุยด้วยนะครับมันก็ดีตรงนี้นะครับความรักก็ถือว่ายังสดใส เรื่องใดที่มันเครียดๆกังวลอย่างน้อยความรักหรือครอบครัวสดใสเนี่ย มันช่วยได้เยอะนะสังเกตไหมอ่าแล้วก็อีกประการครับ ดวงมีการเดินทางระยะสั้นๆนะฮะช่วงนี้จะมีการเดินทางระยะสั้นบ่อยหน่อยครับ อยู่ๆก็มีเหตุต้องไปนู่นไปนี่หรือว่าอยู่ๆต้องไปเจอคนมากหน้าหลายตา บางทีถ้าใครที่มีไอเดีย อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถทำในช่วงนี้ได้ในท้ายที่สุดนะครับนี่คือจุดเด่น และ ถ้าใครที่มีเรื่องที่อยากทำส่วนตัวเป็นพิเศษก็สามารถทำในช่วงนี้ได้ครับเผื่อมีไอเดียอะไรที่มันนอกเหนือจากงานหลักงาน งานรองนะครับเผื่อมีไอเดียอะไรที่นอกเหนืออื่นๆนะฮะงานเอางานอดิเรกมาทำก็ได้หรืองานเอางานอดิเรกมาสร้างเป็นเงินก็ได้แล้วแต่นะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าเอออย่างน้อยมีเรื่องที่คิดทำหวังตั้งใจเรื่องส่วนตัวครับ คือไม่ใช่เกี่ยวกับงานหรือไม่ใช่เกี่ยวกับงานประจำด้วยเรื่องส่วนตัวเราจะเข้มข้นในการทำสิ่งนั้นมากขึ้นนะฮะ เหมือนกับสมมติว่าช่วงนี้กำลังต่อจิ๊กซอว์เล่น แผงใหญ่เลยนะฮะเออก็กลายเป็นช่วงนี้ก็จะ ว่างนิดว่างหน่อยก็จะมาทำสิ่งนั้นนะครับเนี่ยครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเราจะว่างนิดว่างหน่อยก็จะทำอะไรที่เราอยากทำเป็นพิเศษนะครับแสดงว่าไม่ใช่ว่าสัปดาห์นี้งานยุ่งงานเยอะแล้วเราไม่ได้ทำอะไรก็ให้เป็นตัวการันตีว่า เรื่องงานหรือเรื่องงานส่วนตัวหรือว่าภารกิจอะไรที่เป็นงานอดิเรก เราสามารถทำและทำได้ดีนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะเลขมงคลครับเจ็ดแปดหนึ่งเก้าครับเลขที่เป็นตัวเลขสามสีครับมีสีขาวนะครับสีแดงสีส้มนะฮะแล้วก็สีม่วงสีที่เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยใช้คือสีเทาครับ วันที่ดีครับมีวันอังคารพฤหัสและก็วันศุกร์วันที่ติดขัดคือวันจันทร์ฮวงจุ้ยโชคลาภสัปดาห์นี้ เคลียร์นะครับทำความสะอาด ห้องน้ำครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาเท่าที่ทำได้นะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ